ไทยรัฐออนไลน์ปืนนกไส้วัชพืชเลี้ยงคน,นทำเงินให้เกษตรกร,กรโอ้ปืนนกไส้นี่นะหรือเรียกว่าผักช่วยชีพนะที่ผูพาเรียกกันผักช่วยชีพปืนนกไส้ที่นี่เยอะเยอะนะเยอะเอะพืชเลี้ยงคนยังไงนะลองดูสินะ เป็นยังไงปืนกนกไสนี่ใครอยากรู้ก็นะติดตามกันดูนะโอ้ปืนนกไส้ยเยอะเลยเนี่ยนะเต็มเลยอย่างกรณีวสันอามองเกษตรกรร,กร,รุ่นใหม่วัยยี่สิบเอ็ดปีบ้านแม่ง,งาวใต้ตำบลบ้านรอ้องอำเภองาวจังหวัดลำปาง ที่วันนี้หันมาเอาจริงเอาจังกับการประครบประงมเลียงดูวัชพืชวัชพืชนี่เขาที่เรียกกันว่าปืนนกไส้คือทั่วไปเขาเรียกกันว่าวัชพืชนะนะน่ากินได้นะก่อนหน้าที่ผมไม่เคยรู้เลยว่าวัชพืชตัวนี้จะปลูกขายได้มารู้ด้ยวยความบังเอิญจากการลงทุนเพาะต้นกล้าดอ,อกดาวเรืองขายทางออนไลน์นะแต่ต้องล้มเหลวเพราะมีคนสั่ง ของเราไปแล้วเขาไม่จ่ายเงินให้เราจนต้องเลิกไปหมดเพราะเงินทุนที่ทาที่จะทำต่อแต่ในตอนที่ขายพ่อกล้าต้นดาวเรืองผมได้ไล่สดเชิญชวนให้คนมาซื้อต้นกล้าและมีการถ่ายภาพสถานที่ในบริเวณหมู่บ้านเป็นขอบังเอิญที่ไม่ได้ตั้งใจที่มีภาพของต้นวัชพืชปืนนกไส้ติดเข้าไปด้วย ซึ่งที่บ้านผมเรียกว่ายาก้นจํำนาโอมีปืนนกใส่ติดไปด้วยเลยแล้วเป็นไงต่อละ่ะมีกุศล้องเขานนั่แล้นะโอ้โหนะโดยมีคนเขาอยากได้สินดูทางเนี่ยทำให้นักธุรกิจไทยเชื่อสายอินเดียสนใจเข้ามาโพสตถามในหมู่บ้านมีวัชพืชต้นนี้ไหม ถ้ามีเขาสนใจที่จะรับซื้อตอนนั้นไม่ก็ไม่สนใจอะไรมากนักเพียงแต่สงสัยว่านาเพียงแต่สงสัยว่ามันคือต้นอะไรมีประโยชน์อย่างไรจึงเข้าไปหาข้อมูลอินเทอร์เน็ตเลยได้รู้ประโยชน์ไม่ใช่วัชพืชอย่างที่เราต้องถอนทิ้งและมีอยู่วันนึงผมกับพ่อไปสร้างกระท่อมในสวน,นพ่อถูกมีดบาดขา ที่ผ่านมาเรารู้แต่ว่าใบสาบเสือเอามาตำปิดแผลจะช่วยห้ามเลือดได้ผมเลยลองเอาปืนนกไสมาปิดแผลให้พ่อปรากฏว่าแค่นาทีเดียวเลือดหยุดไหลมันโอ้ยหยุดเลือดแต่ดีด้วยปืนนกไสเ,เขาไปดูเดอมีอะไรบ้างในปืนนกไสนะมันก็มีดีๆของเขาอาจารย์กินทบทุกวันแล้วเขาทำมาเนี่ยทำกับข้าวได้นะปืนนกไสที่นี่เยอะ ก็สารเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการหันมาทำปืนนกไส้วัชพืชที่ขึ้นดาดเดินในหมู่บ้านให้ชาวบ้านถอนทิ้งกันไม่หวัดไม่ไหวโอ้ยเดินไปเดมันปักนะมันติดตามไม่ใช่ปักเรามันติดตามกางเกงนะตามชุดนี่โอ้โหนะไอไอ,ไอ,ไ,อไอเมล็ดแก่ๆมันนะเยอะแยะไปหมดเลยปลูกนี่ไม่ยากเราแค่เดินผ่าตรงแก่ๆไปเท่านั้นแหละนะมันจะติดตามนะตามตัวเราไปนะ ติดตามเสื้อผ้าเราแล้วก็อยากให้เกิดที่ไหนก็เดินไปตรงนั้นแล้วทีนี้นะแล้ก็ปัดๆด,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 ดลงไปมันก็จะกระจายไปทั่วเลยปืนนกไส่เยอะที่นี่เยอะว่าสันเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการหันมาทำสวนปืนนกไส้์ปัจะพืชที่ขึ้นอยู่ดาดเดินในหมู่บ้านให้ชาวบ้านอถอนทิ้งกันไม่หวัดไม่ไหวเพราะไม่เคยรู้ถึงสรรพคุณด้านดีของ วัชพืชน,นี้มาก่อนจากความรู้ทางอินเทอร์เน็ตเลยกลายเป็นการทดลองเอาใบลำต้นมาตากแห้งทําชาชงดื่มโอ้นี้เริ่มทําชาชงดื่มแล้วพร้อมทั้งเอาใบสดปรุงอาหารผัด آ, ผัดผักลวกจิ้มน้ำพริกปรากฏว่ามีรสชาติคล้ายผักกาดไม่เหม็นเขียวแถมยังออกรสหวานอีกตั้งหากโอ้นี่อาหารชนด,ดีของเราเลยแล้วนะปืนนกไซนี่นะ อย่างดีเลยจากนั้น <c oughs> ติดต่อกลับไปที่นักธุรกิจคนเดิมยังสนใจที่จะซื้อวัชพืชพัน์นี้อยู่อีกไหมนะได้รับคำตอบว่าสามารถผลิตส่งเข้าได้มากแค่ไหนโอ้โหเอาอย่างนี้เลยนะนะต้นปีที่ผ่านมาเลยมีสัญญาทำธุรกิจร่วมกันงั้น,างงานโอ้ดีที่ไปที่มานะเนี่ยมาทำกับข้าวทำอะไรได้เยอะนะปืนนกไส้นี่เอาสิ มีประโยชน์เข้าไปในอินเทอร์เน็ตที่มีอะไรบ้างนะประโยชน์ของเขาเยอะนะเบื้องต้นทําสัญญารับซื้อสองปีจิ้มในอินเทอร์เน็ตได้สิปืนนกไส้มีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านนะหรือหรือ,รอมาทาตรงนี้หรือตรงไหนเออเซอร์ตรงไหนได้เตรียมตัวหน่อยเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะเบื้องต้นทําสัญญารับซื้อสองปีว่าสัญต้องสง่งวัตถุ ใบลำต้นและรากปืนนกไส้แบบอบแห้งให้ได้เดือนละ50กิโลกรัมนะโดยทางบริษัทให้ราคากิโลกรัมละ500บาทเพื่อนำไปเป็นส่วนผสมในยาสีฟันอ่านะด้วยปืนนกไส้มีสปปรรพคุณต้านเชื้อจุลินทรีย์แก้อักเสบห้ามเลือดช่วยรักษาแผลในช่องปากและลดกลิ่นปากได้นี่ไงนี่ไงเขาจะมีส่วนเย็นเย็นซาซอยู่ในตัวเขานะ อาจารย์ชิมดูแล้วมันมีมันตัวเย็นเย็นซาซาอยู่๋อนี่มันต้านจุลินทรีย์ได้เนี่ยโหยุคโควิดอย่างนี้ดีเลยนะต้านจุลินทรีย์ต่างๆดีนะอา้าวใครจะไปสกัดดูก็ได้นะสกัดปืนนกไส้นะจะสกัดแบบไหนแบบไหนก็ได้เอาไปเนี่ยทำสมุนไพรได้เลยนั่นเนี่ยเอาไปอบดม,นเ,ดมนนนเนี่ยก็จะได้เหมือนกันนั่นเนี่ยขยายหลอดลมได้นะเนี่ยมา <Okay. S 1> <c oughs> อ่า เนี่ยโอ้โหมีคลิปอย่างนี้เดี๋ยวอ่านอ่านสรรพคุณปืนนกไหน่ไหมสิมาแล้เนี่มาก็อ่านยากแล้วกินมาตัวเล็กอ่าดีกว่าอ่านไม่ได้เนาะเอ้ยเราขยายใหญ่ก็ได้นี่ทำไมเรางง่งนี้ สาสรรพคุณของปืนนกไส้รากใช้ต้มกับน้ําดื่มเป็นยาแก้วัดนะเนี่ยแก้วัดได้นะนั่นแห่ะเหมาะเลยเหมาะเลยเอ้าส่งเมล็ดปืนนกไส้ไปให้กันปลูกนะฝ่ายตลาดวิธีทำอ้าวส่งไปนะใครต้องการนะส่งไปเก็บส่งไปแล้วก็ปลูกเหมือนกันกับปลูกข้าวนั่นแหละนะเหมือนกันเลยกับปลูกไกลข้าวปลูกเมล็ดไอ้เพาะเมล็ดนั่นแหละนะเอาเมล็ดปืนนกไส้ไปด้วยนะ เปิดน,นกไสตทั้งต้นี่แกะหวัดดีมากเลยเนี่ยหวัดหวัดโควิดมานีเา่เอาไปช่วยเสริมกันเปิดน,นกไสตทั้งต้นอีกตําราระบุว่าใช่ผสมกับรากสาบเสือ,อโอ้ปิดน,นกไสตผสมรากสาบเสือรากมาเลี่ยมหินก้นกจำทั้งต้น,นผักปราบาทั้งต้นผสมผักปราบด้วย น่ะนำมาน่ะนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ไอโอ้มีน้ำมูกข้นทั้งต้นเลยใช้ทั้งต้นเลยโอเหมาะเลยเหมาะเลยตอนนี้จเจ้าเลยจเจ้าเลยนะนี่ดีดีดีด,ดีดีมากเอาเลยเอาเลยส่งไปช่วยกันเลยเนี่ยนะปลูกง่ายง่ายมันขึ้นแป๊บเดียวเลยเนี่ยเอาเปดนะต้มดื่มกันนะเน,นี่ยใส่สาบเสือด้วยก็ยิ่งดีเนี่ยนะ ต้มดื่มได้เลยเนี่ยนะเอาไปทําปั่นกินสดก็ได้นะั่นนี่ต้มดื่มก็ได้เอาไปอบก็ได้นะั่นเนี่ยเอาไปดมมาไปอบเลยนะเนี่ยหน้าขยายหลอดลมไปเลยหน้าหน้าสามใบใช้เป็นยาห้ามเลือดรักษาบาดแผลหน้าแผลบวมแผลเน่าโอ้ดีเลยแก้อักเสบดีมากเลยนี่นะเวลาติดเชื้อโควิดมันมีการอักเสบนะหน้านี่ก็จะแก้อักเสบได้ดี หรือติดเชื้ออื่นๆเนี่ยมีบางมีบางข้อมูลระบุสรรพคุณนอกเหนือจากที่กล่าวมาว่าทางต้นนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ท้องร่วงโอ้โควิดเนี่ยมันจะท้องเสียได้ง่ายเด้จุกเสียดนแก้ท้องร่วงจุกเสียดนแล้วก็สดเนี่ใช้เป็นยาแก้ปวดฟันทั้งใบทั้งต้นเลย โอ้ oh, นะส่วนใบเขาบอกใบสดใช้เป็นยากแก้ปวดฟันนะทั้งใบทั้งต้นเลยโอ oh, ้ดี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 โอ oh, นะ้นะนะ่งเขาทำยาเย็นนะนี่ยาเย็นนะนี่ปืนนกไส้เนี่นะยอดอ่อนนำมาต้มรับประทานเป็นผักจิ้มน้ำพริกหรือนำไปแกงงันะ้นโอ้อาจารย์กินประจำเลย <c oughs> กินประจำเลยนะดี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 ด เอาเลยเอาเลยเอาเลยนะเจาเจาดีดีอ้าวขยายกันไปส่งพันไปให้กันนะนี่นี่เนี่ยหน้าตาปืนดอกใส่นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเยอะผู่ผาเต็มไปหมดเลยเนี่ยนาเนี่ยเอาเอาส่งพันไปช่วยกันนะใครต้องการมาเมล็ดพันอ้าวประสานตลาดวิธีธรรมนะไม่รู้จะมีเวลาเก็บเพื่อปันนะนะงานดงู้กี่ชิ้น เอาปืนนกไ่ปืนนกไซเยอะมากเลยหอมนะอาจารย์กินทับทุกวันนะ่ะเขาเด็ดมาให้เมื่อไหร่กินทั้งนั้นนะ่ะคนใหญ่กินประจํเลยนะาะแต่ก็กลิ่นไม่แรงมากแตบดีดีกินแล้วก็เย็นดีสะาดดีเย็นสาดสบายทำบุบข้าวดีอ่าอ่าอ้าวถ้าได้สนใจเด้อี่ปืนนกไซปืนนกไซนี่สมุนไพรไทยเยอะมากเลยนะรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์นี่มันจะ โอ้เป็นประโยชน์เลยอาจารย์ว่าสู้โควิดได้เลยนะส, COVID, สู้โควิดสู้โรคต่างๆได้เลยนะประเทศไทยเรานี่ถ้าเรียนรู้ดีๆนะมีพืชอะไรบ้างที่มันจะสู้โรคไปหาหตัวที่มันปลูกง่ายนะนะอะไรที่มันปลูกง่ายนะก็ใช้แล้วรู้สึกสบายนะใช่เลยนะปลูกง่ายเกิดง่ายนะกินง่ายนะใช้แล้วมันรู้สึกสบายอนะ่ะใช่เลยและนะอันนั้นน่ะเป็นตัวรักษาโรคอย่างดีเลย Chat, อย่าลืมมาสกัดปืนนกไสดไว้นะเรากาลังสกัดอยู่เ <Neither> นี่ยนะอ่าสกัดปืนนกไสดไว้นะากาลังโอ้โหสกัดโลสกัดเราตั้งหลายโหลเนี่นะเอาปืนนกไสดเนี้ยแหละมาสกัดไ้แล้วก็ให้มันเข้มข้นเข้มข้นเนี่ยแช่สกัดไว้สักหนึ่งอาทิต์อาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยนอาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยนก็ได้หนึ่งอาทิตย์หนึ่งถึงสี่อาทิตย์ก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งมันเข้มข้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 นเลยนะ มีวิธีสกัดของเราหลากหลายวิธีเดี๋ยวเรามาสกัดไว้เป็นหัวยาไปช่วยกันเนี่ยอาจารย์ว่าสกัดเป็นหัวยาแล้วก็ส่งไปช่วยกันได้นั่นนี่ที่นี่เยอะที่นี่เยอะสกัดเป็นหัวยาส่งไปช่วยเลยอาจารย์ว่าเดี๋ยวเราหาวิธีสกัดเป็นหัวยาแล้วก็ส่งไปช่วยกันไปผสมยาสามพลังเราสามพลังสี่พลังเนี่ยส่งไปช่วยเลยสกัดเข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นแล้วก็ ผสมในสามพลังสี่พลังเหน่าฐานบ้างน้ำสกัดบ้างน,นี่เป็นต้นนะน้ำมันเขียวบ้างเอาไปช่วยกันเลยเนี่ยน,นี่ดีอ่าปืนนกใส่อืมน่ะ <c oughs> ดีเอาช่วยกันนะสกัดกล้วยป่าบ้างนที่นี่สกัดกล้วยป่าด้วยเลยนะ เอากล้วยปา่าเอาเปืนนกไส้นี่ยนะสกัดดีๆๆพวกนี้ถอนพิษด,ดีจังเลเวลจังเลยนะจันชอบใจนะเน,นี่ยเอาไปช่วยกันนะอะไรที่มันถูกกับใครก็ใช้ตัวนั้นแหละเยอะแยะ,ยะตอนนี้ในโอ้โหในประเทศเราเนี่ยมีมากมายเชียว นี่เทใช่นะาจากกระประดับเป็นเหมือนกันนะคิดว่าไม่เป็นนะเนี่ยนะสมุนไพรามาประดับปืนนกไส้ปืนนกใส่เอาลมาอ่านต่อเดิมปลูกอยู่สองไร่ตอนนี้กําลังขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นเพื่อจะได้มีผลผลิตเพียงพอที่จะส่งบริษัทการปลูกไม่มีอะไรมากจากที่เคยปล่อยให้มันขึ้นตามมีตามเกิดแบบลก,ลกเรา เปลี่ยนมายกแปลงปลูกยกแปลงเลยนะยกแปลงปลูกหวานเมล็ดพันธุ์กลับให้น้ำเท่านั้น่างั้นถ้าฤดูฝนไม่ต้องรดน้ำเลยนะปลูกแค่สองเดือนเก็บเกี่ยวได้แล้วปีหนึ่งเก็บเกี่ยวได้หครั้งพื้นที่หนึ่งไร่จะได้ผลผลิตเป็นใบสดนะต้นสดประมาณ250กิโลกรัมอบแห้งแล้วจะเหลือประมาณ หกิโลกรัมโอ้แ oh, ห้งเราก็ทําเป้นนะสบายมากเลยทำแห้งๆนะประสานฝากความหวังไว้กับวัชพืชที่เราแปลสภาพเป็นพืชทําเงินด้วยสัญญาเบื้องต้นทําให้รับไปได้เลยเดือนละสอ0 0มบาทโอ้เดือนลสองหมื0นบาทเลยนะอยู่สบายเลยเพราะลูกวัชพืชแทบไม่มีต้นทุนนะทนโรคแมลงปุ๋ยยา ทนโรคแมลงปุ๋ยยาเลยไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยานอกจากไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยานะมันเป็นปุ๋ยด้วยเนี่ยอาจารย์อามาทําปุ๋ยประจำเลยนะโอ้โหอยากให้เกิดให้เกิดให้เกิดเลยกระจายทั่วภูผาเนี่ยอันนี้ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีปุ๋ยชั้นดีอย่างหนึ่งของเราที่นี่คือปืนนกไส้นี่แหละนะเป็นทั้งอาหารเป็นทั้งปุ๋ยอาจารย์ทำหมดทุกอย่างนะเป็นอาหารเป็นปุ๋ยเป็นยานะเป็นอาหารเป็นยาเป็นปุ๋ยอืม อ้าวนักตานใดสนใจปืนนกไส้ก็เอาดีเอาไปปลูกไปใช้กันาราจ์ชอบใจเขาโตเร็วเกิดดีเกิดดีก,ดดกินดีนะเกิดดีกินดีเชีปลูกง่ายๆ่า,าปืนนกไส้อ่นี่ก็เป็นน้นะเป็น <c oughs> พืชนะที่เกิดที่นี่นะอ้าวต่อไปมาดูนะ